สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ MIDLANE Channel ครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อฟุตบอล Topic กับทีมอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลครับที่เรียกได้ว่าช่วงหลังเนี่ยหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยทีเดียวครับแถมเกมล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสะดุดพ่ายนะครับเปิดบ้านแอนฟิลด์พ่ายให้กับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์0-1แบบสุดช็อกครับเรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงอย่างมากสำหรับสถานการณ์การลุ้นแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ครับและอะไรครับที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอจนถึงปัจจุบันนี้ครับก็เรียกได้ว่าผลงานเนี่ยย่ำแย่ต่อเนื่องตั้งแต่ศึกยูโรปาลีกที่ผ่านมาแล้วนะครับที่เปิดบ้าน พ่ายให้กับอตาลันตาไปด้วยสกอร์0-3คาบ้านแอนฟิลด์นะครับแถมเกมลีกเกมล่าสุดก็พ่ายมาอย่างต่อเนื่องสงสัยน่าจะเมาหมัดนะครับก็เรียกได้ว่าส่วนตัวแล้วครับสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีฟอร์มอันย่ำแย่แบบนี้ในช่วงหลังนะครับนั่นก็คือบรรดานักเตะตัวหลักของลิเวอร์พูลเนี่ยหลายๆคนนะครับดูแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าทำผลงานเนี่ยได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองเนี่ยเคยทำไว้นะครับรวมไปถึงการกดดันตัวเองนั่นเองครับ และเมื่อเรามองไปถึงสภาพของทีมปัจจุบันของลิเวอร์พูลนะครับก็เรียกได้ว่าก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวครับบรรดาตัวหลักที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อย่างอาริซอนเบเกอร์เอยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หรือว่าดิโก้โจต้าเนี่ยก็กลับมาฟิตพอลงสนามแล้วทั้งหมดครับโดยกุนซือของทีมอย่างเยอร์เกนคล็อปเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าบรรดาลูกทีมของเขาเนี่ยทุ่มเทอย่างเต็มร้อยในทุกเกมครับเพื่อคว้า3คะแนนแล้วก็ชัยชนะมาสู่ทีมแต่ผลงานเนี่ยอาจจะไม่ดีตามที่พวกเขาเนี่ยตั้งความหวังไว้ครับทำให้เจอร์เกนคล็อปเองก็รู้สึกโกรธและก็ผิดหวังนะครับและก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อให้ทีมเนี่ยกลับมาคว้าชัยให้ได้อีกครั้งครับอย่างไรก็ตามครับที่เราเนี่ยได้เห็นในปัจจุบันครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เรียกว่ามักนะครับจะเครื่องร้อนช้าเหลือเกินครับมักจะถูกทีมเนี่ยขึ้นนำไปก่อนแล้วก็ค่อยมายิงแซงหรือว่าตามตีเสมอทำให้บรรดานักเตะเนี่ยเรียกได้ว่าเหนื่อยมากแล้วก็เรียกได้ว่าต้องใช้พลังงานอย่างมากในการเล่นแต่ละเกมครับแถมครับก็เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความผิดพลาดและก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ครับดูร้อนรนแปลกๆแล้วก็มักจะทิ้งโอกาสสำคัญในการทำประตูแล้วก็ไม่สามารถ เรียกได้ว่าจบนะครับหรือว่าปิดเกมได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายครองบอลแบบเรียกได้ว่าแทบจะทั้งเกมเลยก็ตามแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะปิดบัญชีนะครับหรือว่าจบเกมนั้นได้แล้วก็เสียง่ายๆแล้วก็เป็นฝ่ายที่แพ้ไปนั่นเองครับโดยสำหรับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ครับทำประตูคู่แข่งได้อย่างมากมายนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า3แนวรุกของลิเวอร์พูลอย่างดาร์วินนูนเยสหรือดิอาซหรือว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยค่อนข้างใช้โอกาสเปลืองครับในการจบสกอร์และก็ในระยะหลังส่วนตัวมองว่าพวกเขาเนี่ยประสานงานกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับจุดนี้ก็น่าเป็นห่วงพอสมควรครับส่วนตัวมองว่าอย่างนั้นนะครับส่วนกองกลางเองก็เรียกได้ว่าบางทีนะครับเรียกได้ว่ากองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยความงานค่อนข้างหนักนะครับอาจจะต้องสับเปลี่ยนนะครับบรรดาตัวสำรองอย่างฮาวิเอเลียสอะไรพวกนี้ลงมาเป็นตัวจริงมากกว่านี้หน่อยครับเพราะปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะใช้เป็นตัวเดิมๆครับอย่างวาตารุเอนโด อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมไปถึงโดมินิกโซบอสไลที่ช่วงหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าดูเหนื่อยๆครับแล้วก็ไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ครับทำให้ฟอร์มเนี่ยค่อนข้าง drop ลงไปเยอะเลยทีเดียว ส่วนนี้นะครับตัวสำรองเนี่ยอาจจะช่วยได้แล้วก็เพิ่มมิติในการเล่นเข้าไปอีกด้วยครับส่วนในเรื่องของเกมรับของหงแดงครับส่วนตัวมองว่าถึงแม้ว่าตัวหลักอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ครับซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าเกมรับเองก็เรียกได้ว่ายังคงมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแถมนะครับตัวหลักอย่างเทนเอยหรือว่าโกนาเต้หรือว่าโจเอลมาติปเนี่ยก็เรียกได้ว่าประสบปัญหาการบาดเจ็บนะครับทำให้ต้องมีดาวรุ่งอย่างโจเอลคอนซ่าหรือว่าคอนเนอร์แบดลี่เนี่ยลงมาเล่นนะครับรวมไปถึงแอนดรูโรเบอร์สันก็มีช่วงที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บนะครับต้องใช้โจโกเมสเนี่ยไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแทนบ้างเรียกได้ว่าค่อนข้างปวดหัวเลยทีเดียวครับสำหรับเกมรับของลิเวอร์พูลซึ่งจุดนี้ครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นความที่ไม่สม่ำเสมอนั่นเองครับทำให้เกมรับเนี่ยอาจจะดูรวนแล้วก็มีข้อผิดพลาดแล้วก็นำไปสู่การเสียประตูนั่นเองส่วนผู้รักษาประตูครับการแทนที่นะครับของเควินเคเลเฮอร์นะครับสำหรับอลิสันเบเกอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรครับแต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าการมีอลิสันเนี่ยยังคงไว้วางใจได้มากกว่าเคเลเฮอร์ครับก็อย่างที่กล่าวมาครับบรรดาปัญหาโดยรวมที่พูดมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนี่เป็นเพียงแค่ทัศนคติส่วนตัวของผมเองนะครับหลังจากนี้ครับหวังว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะครับแล้วก็ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายครับเพราะว่าก็ยังมีโอกาสนะครับในการลุ้นแชมป์นะครับหวังว่าหลังจากนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถนะครับกลับมาเป็นสุดยอดทีมได้อีกครั้งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม